หัวน้ำดำ
น้ำเอา
ก็แบ่งไปบ้านนู้นเหมือนกันบ้านโยก
พี่ถ่ายเป็นรูปบ้างนะ ให้ทุกท่าน ได้แสดง อะไรนะ
เพื่อให้
เจ้าของที่
ที่สิ่งลี้ลับที่อยู่ข้างในอ่ะ ได้รับรู้ พิสูจน์ความจริงฮะว่า ในคำล่ำลือ ที่บ้านแห่งนี้บ้าน100 ปีเนี่ยว่ามี สิ่งลี้ลับจริงไหมตามคำล่ำลือของชาวบ้านที่บอกมา
สาธุ
ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยเจ้าของที่บ้านนี้ด้วยนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูประมาณ1 ทุ่มตอนนี้มืดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในฮะว่ามี สิ่งลี้ลับอะไรหรือไม่
ก่อนอื่นเราต้องขอเข้ามาก่อนครับ
น้องไฟ
แค่แนะนำตัวพอแล้วก็ ยืนยันอีกรอบ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
ต้องปีนไป
ต้องปีนวันนี้เรามาทุ่มกว่านะฮะมืดตึ๊บ
รู้สึกว่าเริ่ม ขนลุก
มาเชิญตามมาฮะเชิญตามมา มีการปรับปรุงบูรณะมีโอเคสภาพบ้านใหม่นะฮะมัน
บูรณะใหม่ ใช่
แต่เก่า100 กว่าปีแล้วแต่ทีนี้เขาดูแล อาจจะดูแลซ่อมบำรุง
ซ่อม น่าจะรุ่นลูกรุ่นหลาน
ใช่ก็ประมาณ4
จอนูนเอ้ยจอแบนค่ะ
อะไรจ๊ะ ดูฝั่งนี้ก่อน ให้ก่อนโอเค เปิดได้อยู่ เน็ตรถ
ที่สุดในโลกวันนี้มาบ้านคลองปากคลองแสมผู้100 ปี แต่กี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าเน็ตตรงนี้ไม่มีจริงๆ
2-3 เครื่องนะฮะใช้2-3 เครื่องนี่เครื่องสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าหลุดอีกก็จนปัญญาแล้วเดี๋ยวเรา
เราก็ต้องทำคลิป
ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ ถ้าหลุดอีกผมก็ต้องใช้จำเป็นถ่ายวิดีโอแล้วจะลงให้แฟนเพจ
ให้แก่บ้านปากคลอง100 ปีนะครับ ว่าจะเจออะไรที่ลี้ลับ นะครับ
มันจะมีเศษเปลือกไข่เปลือกหอย
พูดอย่างนั้นค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาได้ดีๆ
ไม่ก็ต้องทำอย่างนี้พี่ไปก่อน
โอเค ไอ้นี่จะก้าวขึ้นอย่างเดียวเลย เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีดิเดี๋ยวนี้คือใต้ถุน
ตายตาลุงพูดบอกว่าใครรู้สึกเหมือนคนจะดึงขาใครจะอยู่ล่ะคะท่านผู้ชม
จะอยู่
อีฝ่ายคนหนึ่งแล้วที่ไม่อยู่
ก็ข้างล่างนี่
มีอะไรไหมมีของอะไรไหม
ไฟ
พี่ต้องมองแล้วแหละ อ่ะงั้นเรามอง
เจ็บไฟเจ็บ
เดี๋ยว ไป
โอ้ พี่รู้สึกเป็นไงบ้างอยู่
แหมเล็ดยึดเนี่ย คือขี้สนิมหมดแล้วหักจะบิดไปทั้งหมดแล้ว
หัก อย่างว่าแหละพี่ของเหล็กอยู่กับน้ำเค็มสนิมขึ้นง่าย
มัน อายุมัน100 กว่าปีแล้วบิดไปหมดแล้ว เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะ บ้านยังดูดีอยู่เสา
หลังคาเขาเปลี่ยนนี่น่าจะเปลี่ยน
ใหม่หมดเลยเป็น
ใหม่หมดเลย พี่
อยู่ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ไหวร้อน
คุณจะให้ผมอยู่ในนี้เหรอ
ก็
ผมออกมา
ท่านอยากดูก็ได้นะลองดูได้สัก5 นาที
ไม่ดีกว่า
ไหมตากล้อง
ปิดประตูค่ะ
สัญญาณเน็ตก็มีปัญหาเหมือนเดิม
ทำอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ
เดี๋ยวพยายามเดี๋ยวผมไปหาที่สัญญาณแป๊บนึง
ที่ความรู้สึกที่เราได้มาวันนี้กับบ้านปากคลองแสมผู้ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองว่ารู้สึกยังไงที่ได้มา
ชุดนี้ได้มายังไงครับ
ในตู้เสื้อผ้าค่ะ
เป็นของใครฮะ
คุณยายค่ะคุณยายไม่อยู่บ้านแอบค่ะแม่ไม่รู้นะว่าแต่งตัวแบบนี้มา
อืม